สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราเอาใจสายกระบะนั่นเองค่ะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะทรงเตี้ยนะคะ คลิปนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าอย่างแน่นอน และวันนี้นะคะที่นำเสนอก็คือรถกระบะ ISUZU D-MAX CAB นะคะ เครื่องยนต์1,900เป็นรถปี 2017 นั่นเองค่ะจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้านะคะ ในราคาที่แบบจับต้องได้อย่างแน่นอน ราคาสดเพียง ราคาอยู่ที่ 460,000 บาท และก็ผ่อนเพียงงวดละ 8,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะราคานี้ตลอดสัญญานะคะ เครดิตดีฟรีได้อีกด้วยนะคะ มาออกรถที่นี่คุณลูกค้าไม่ต้องพกเงินมาก็ได้นะ เอ๊ะ ยังไงกันนะเพราะว่าที่นี่นะคะ ออกรถ0 บาทนั่นเองค่ะ ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน การดีไซน์ออกแบบนะคะ ได้สวยงามมากๆ และตัวรถกระบะเดิมๆทั้งคันนะคะ ไม่มีย้อมสี ไม่ชนหนัก ไม่จมน้ำแน่นอนนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ดีไซน์ออกแบบมากระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้านะคะ แบบโปรเจคเตอร์ มาพร้อมไฟตัดหมอก2คู่หน้า คุณลูกค้าค่ะคันนี้สวยงามมากจริง ๆ ค่ะ และนี่เลยล้อรถนะคะ โอ้โห ยางใหม่กริบใช้งานได้อีกหลายปี ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มไปแบบซื้อใหม่เลยนะ ตัวนี้ก็คือเอาอยู่ใช้ได้อีกหลายปีเลยนะคะ รอบคันนะคะ รอบข้างไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านกระจกมองข้างนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่าจะสวยคุ้มกับราคาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ และนี่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านในของตัวรถนะคะ เปิดมาบอกเลยว่าว้าวมากค่ะ ใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เบาะหนังอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบปรับไฟฟ้ารอบคันนะคะ เป็นระบบเกียร์แมนนวลหรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะพวงมาลัยก็มาแบบ power นะคะ ส่วนเครื่องเล่นเสียงของเขาเนี่ยโอ้โหจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ เป็นแบบว่าวิทยุใช้งานได้ทุกส่วนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเปิดแคปได้ด้วยนะคะ พื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าใหม่กริบใครได้ไปนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน และหากคุณลูกค้าทางบ้านพี่ๆทางบ้านนะคะ สนใจอยากจะออกรถคันนี้ อย่ารอช้านะคะ ต้องรีบจองไม่งั้นนะคะ คุณพี่ต้องพลาดแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ออกรถคันนี้ไปนะคะ ฟรีดาวน์และที่สำคัญนะคะ ออกรถวันนี้ได้รับเงินทำทุนสูงสุดอีก 30,000 บาทอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังไม่พอค่ะ ทางร้านเราใจดีนะคะ ช่วยผ่อนคนละครึ่งให้คุณลูกค้านานสูงสุด 6 เดือนอีกด้วยนะคะ ออกรถที่นี่ง่าย ๆ ออกได้ทุกอาชีพ ไม่ต้องใช้คนค้ำออกคนเดียวจบภายในวันเดียวนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ กดดิ่งกดไลค์ กด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วย นะคะ